ห้าอีกสี่ชุดแรกสี่ สาม สองระวังขาขวาซาซ่าหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเดินแตะ ยกเข่า grapevine ดีครับ three way ไป ดีครับซาซ่าหนึ่งสองสามห้าหกเดินแตะข้ามยก grapevine ลงมา mambo three way สวยงาม step knee ชุดสองหนึ่ง เดินเฉียงไปเตะถอย baby baby ยกเข่า double knee double step knee ขาซ้ายสองซ้ายเดินเตะขาขวาไป ถอย baby ขาขวาสวยงาม double knee grapevine L ชุดสาม L ลงไป baby ย่ำขึ้นมา sway step สอง stomp stomp grapevine L หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด step stomp สวยงาม ชุดแรกซาซ่าหนึ่งสองสามห้าหกเดินแตะข้ามยกเข่าครับลงมาสวยงามเสียงทีเว ไม่มีใครคุยกับครูซาซ่าหนึ่งสองสามห้าหกเดินแตะขวายกเข่าขวา grapevine ไป mambo three way ชุดสองเริ่ม step knee ไป ขาเดินขวาเตะซ้าย ถอย baby ซ้ายไป double knee ขาซ้าย step knee สอง ซ้ายเดินเตะขาขวา ถอย baby สวยงาม double knee ชุดสาม grapevine L ลงไปหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดถอยขึ้นมา sway step stomp ต่อ stomp ดีครับ grapevine L ลง baby ขึ้นมา sway แล้ว step knee หน้าหลังหน้า stomp สวยงาม ชุดแรกใหม่ซาซ่าหนึ่งสองสามห้าหกเดินยกแตะยกเข่า grapevine ลงสวยงาม three way ไป ซาซ่ามาหนึ่งสองสามขาซ้ายเดินแตะ หนึ่งยกเข่า grapevine สวยงาม mambo three way ชุดสอง step knee ซ้ายและขวาเดิน เตะซ้ายถอย baby double knee step knee ขาซ้ายมาทางขวาหนึ่ง ขาซ้ายเดินเตะขวาถอยมาสี่ baby หนึ่งสองสาม double knee สองรอบ grapevine L หนึ่ง สองสาม baby ย่างสี่ sway step knee หน้าหลังห้า stomp stomp ดีครับ grapevine L baby ขึ้นมา sway step knee หน้าหลัง ดีครับ stomp ชุดแรกขายังไม่ขึ้นซาซา ดีครับเดินแตะข้ามยกเข่า ดีครับแล้วต่อชุดสองเลย three way step knee ชุดสองข้างซ้าย เดิน เตะขาขวา baby ขาขวามาไป double knee เสร็จแล้วต่อชุดสาม grapevine L ไป baby ย่างขึ้นมาสี่ sway ขาซ้าย step knee หน้าหลังไป stomp สวยงามอีกนิดเดียว ชุดแรกขาซ้ายหนึ่งสองสามห้าหกเดินซ้ายแตะ ยกเข่า grapevine อีกสามชุดจบแล้ว three way ขาขวา step knee สอง เดินขาขวาเตะซ้าย baby หนึ่งสองสาม double knee ชุดสุดท้ายแล้วชุดสามจบ grapevine L มาอีกนิดเดียวย่ำ sway step knee หน้าหลัง stomp จบแล้ว step touch ไว้